1อ 19, นไนทีนชเวลทเวนตี1ศวันททีโฟไฟทเ่ท็นอเวทเวัเทนทเวอ วันทูทีโฟไฟ1ี่เซเว1นเอ็กไนท์เทน1ดเธอชีนโิโ 0 1, three, four, five, six, seven. Zero, one two, three.